ลูกสูบดิสเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นลูกสูบดิสเบรกของ Mitsu อีคา Lancer นะคะ Lancer อีคา สินค้าเก่าเก็บของร้านนะคะ ก็หน้าตานะคะ ค่อยๆดูเนาะวัดก่อนนะคะ 51 มิล หน้ากว้างนะคะ แล้วก็ความสูง 45 มิล 45 มิลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวัดช่วงนี้นะ นี่ค่ะ ช่วงนี้จะอยู่ที่ 43 มิลนะคะ แล้วก็ขอบนอก 46 มิลค่ะ ตามนี้เลยเนาะโอเค